30 นาทีทุกวันปุ๋ต้องเสียให้กับสิ่งนี้ค่ะ ตื่นเช้านอกจากธุระตัวเองก็คือต้องทำความสะอาดบ้าน เช้านี้แดดเริ่มออกแม่ก็จะเอากล้วยมาตากมาแล้วกระด้งใหม่ที่แม่ดีไซน์เนี้ยมันเกินเตาอบนะคะ จะตากไว้กินเองเรื่องการประยุกต์ adapt เนี่ยต้องยกให้แม่เลยค่ะส่วนหย่อมของแม่ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ อยู่ในช่วงเพาะพันธุ์ไม่รู้คนแก่ทุกบ้านเหมือนกันไหมป้าเนี่ยจะชอบพลังงานแสงอาทิตย์มากพัดลมตัวนี้เกิดมาเพื่อเป็นแสงไฟกลางคืนป้ากลัวเปลืองไฟไม่กล้าเปิดไฟก็เลยต้องใช้แบบพัดลมพลังงานแสงอาทิตย์เอาประเด็นอะมันแพงกว่าเปิดไฟอีกนะ ทุกเช้าเนี่ยนอกจากกวาดถูผมก็พยายามหาสิ่งแปลกปลอมที่มันไม่อยู่ไม่เป็นที่ ตัวนี้ต้องส่องทุกวันนะคะ เพราะเป็นมุมอับแม่จะชอบเอากะลามะพร้าวแล้วอะไรแบบย่อยๆมาตาก ส่วนตัวประคบสมุนไพรไม่รู้ว่าป้าจะตากหรือจะให้มันอยู่ในถุงอยากให้มันแห้งหรือมันเปียกป้าจะเอายังไงกันแน่ ตัวนี้ทิ้งไม่ได้เลยนะคะ เพราะเขาบอกว่ามันจะต้องใช้ต่อเนาะตากแยกไม่ได้นะ ต้องตากพ่วงมุมครัวจะเป็นมุมที่ค่อนข้างสกปรกครั้งก่อนซิงค์น้ำที่ปุ่งซ่อมไปมันก็ยังมีไหลๆอยู่เนาะเวลาเดินมันก็แปะเปื้อนไปหมดเลยค่ะ อยู่กับคนแก่สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจคือเขาไม่มีแรงทำแล้วค่ะ บางครั้งมีแรงทำแต่ไม่มีแรงเก็บ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากจะเก็บแต่ด้วยว่าไม่มีแรงเก็บแล้วก็ช้ากว่าเรา ทุกเช้าเนี่ยผมก็เลยพยายามจะเก็บทุกอย่างให้มันเข้าที่ พอจัดไปบ่อยๆอ่ะมันก็จะเริ่มรู้เองว่ามุมนี้มันต้องมีถุงพลาสติกกล่องพลาสติกมีอยู่แน่ๆ ตอนนี้ผมไม่ถามแล้วนะคะ ผมก็แค่ตัดสินใจเอาเลยว่าจะทิ้งหรือจะเก็บให้เขาดี 8 เดือนที่ผมกลับมาอยู่ตอนนี้มันก็เริ่มรู้ใจกันบ้างนิดนึงละค่ะโชคดีนะที่แบบว่าทุกคนในบ้านนะล้างจานตัวเอง อันนี้มันเป็นแบบตอนอบกล้วยเนาะแม่เขาก็จะแช่ พอใครเห็นก็คือเก็บล้างค่ะ วันนี้ปงเห็นปงก็เก็บล้างให้หมดเลยเพราะทุกเช้าซิงค์อ่ะมันจะต้องว่างอยากเก็บที่ไหนจัดให้เป็นระเบียบที่ไหนมีแต่เรารู้เนาะเราก็ทำเองง่ายเองให้มันเร็วไปเลย
ของบางอย่างผมก็ไม่รู้ว่าแม่จะเก็บไว้ทำไม เจอห่อแบบเนี้ยต้องถาม
แม่อันนี้เอาทิ้งป่ะนี่
อะไรไม้มันมียางเอาไว้
สรุปแม่บอกเอาไว้เป็นปุ๋ยต้นไม้โป่งก็เลยเก็บทิ้งไปเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีดินไม่มีต้นไม้แล้วเนอะไปเปิดมาเจออีกแล้วเจ้ามะละกอ อยากถามแม่จังเลยว่าวันเกิดของเม็ดตัวเนี้ยจะวันไหนทุกครั้งที่แม่ตากแดดเม็ดมะละกอไว้ก็ไม่เคยได้ปลูกเลย พอทำความสะอาดส่วนครัวเสร็จโป่งก็จะเริ่มมาทำความสะอาดส่วนกลางหลักการจัดคือโต๊ะต้องว่างแม่จะนั่งกินข้าวอยู่ก็ตามผมก็เช็ดเช็ดอย่างนี้เลย เวลาของโป่งมีไม่มากนะคะ แต่แม่กับป้าก็เข้าใจนั่นแหละโป่งพยายามเก็บของทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าที่เดิมพอแม่กับป้าเอาออกมาใช้เขาก็จะพอรู้เนาะเป็นห้องแพ็คกล้วยกับแพ็คข้าวหมากนะคะ ใช้ไม่ใช้มันก็ต้องทำความสะอาดทุกวันเพราะว่ากลัวฝุ่นเนาะวันผมก็แอบมานอนในห้องเนี่ยเพราะเป็นห้องที่เย็นสุดแล้วที่บ้านเนี่ยป้ากับแม่จะไม่นอนแอร์นะคะพูดง่ายๆแค่พัดลมเขายังไม่เปิดเลยอะอยู่แบบธรรมชาติจริงๆ ส่วนถูเนี่ยผมจะถูแบบพยายามให้มากที่สุดประมาณ 5 วันต่ออาทิตย์ เหลือ 2 วันเอาไว้ขี้เกียจบ้างเนาะเช้าเนี่ยผมมีภารกิจไปส่งลูกพี่ลูกน้องนะคะ มีรายได้ 30 บาทต่อวัน แต่ก็ยัง happy เราก็ไปเรียนต่อเลย แต่วันนี้ผมลืมไปว่าผมซัก